ล็อกเครื่องบิน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับผม ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เอาไว้ทดสอบ มันจะเปิดไม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมจะเปิดเฉพาะบางชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ต้องรอทางตัวเกม War Thunder เขาประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่จะอยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟ test แล้วปรากฏว่าเขาเล่นไม่ได้ต้องรอทางตัวเกมเขาประกาศอีกทีก็ต้องไปติดตามทางเพจ Facebook หรือว่าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนานานะครับผมว่าเขาประกาศยังไงอะไรยังไงกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เปิดตลอดนะครับ เปิดแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดไป ในอัปเดตใหม่นี้นะครับ A เจ็ด D ได้ทั้ง cockpit ใหม่นะครับ แล้วก็อาวุธใหม่เป็น AGM หกสิบห้า เอ ครับผม ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจในอัปเดตใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ เป็น Air to Ground นะผมจรวดอากาศสู่พื้นนั่นเองครับ สี่ ลูกเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเริ่มเทิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ AGM หกสิบห้า เอ กันหน่อยนะครับ นี่ครับผม ระยะล็อกนะครับอยู่ที่ หก กิโลเมตรนะ โอ้ดูมวลครับผมค่อนข้างเยอะเลย โอ้มาดูค่าความสามารถในการเจาะเกราะนะครับ ในมุมศูนย์องศาเจาะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรทุกระยะนะครับ สามสิบ องศาเจาะเกราะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ หกสิบ องศาเจาะเกราะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรทุกระยะเลย สเปคที่คุณเห็นมาข้างต้นนี้ก็อย่าลืมนะครับว่ามันคือเซิร์ฟ test อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตอนเซิร์ฟเต็มก็ได้นะครับผม เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามา test ดูกันหน่อยละกันว่ามันใช้งานกันยังไงกับ AGM หกสิบห้า เอ ครับ อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ โอเค กด V นะครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองมาเป็นตัวนี้เลยฮะ ถ้าคุณติด AGM หกสิบห้า เอ นะครับ นี่ฮะ มันก็จะมีศูนย์เล็งมาให้ แล้วเห็นมุมซ้ายล่างไหมครับ ผมก็จะมีตัวบอกเครื่องบินว่าอยู่ระดับทรงตัวแบบไหนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น cockpit ใหม่ นี่ฮะ สวยงามครับผม เห็นหน้า HUD ไหมฮะ นี่ฮะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย จะมีบอกตำแหน่งตัวจุดทิ้งระเบิด กระสุนตกกระทบ นู่นนี่นั่น บอกไว้หมดเลยนะครับ สาย simulator ก็ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน แล้วก็จะมีหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอของตัว AGM นั่นเอง โอเค การใช้งานก็ง่ายๆครับผม กดตัว V มาให้มันเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราหายานพาหนะกันก่อน โอเค ตรงนู้น โอเค หันกลับไป ผ่อนความเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวมันบินเลย อ่ะ เมื่อเรามามุมมองตัวนี้ปุ๊บ ให้เราหายานพาหนะ แล้วกดเลขห้าครับ พอกดเลขห้าปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะล็อกให้อัตโนมัติเลย แล้วก็กดเลขห้าอีกที ฟึบ จะเป็นการยิง AGM หกสิบห้า ออกไป กดปุ่ม U เป็นการดูจรวดนะฮะ โอ้โห สวยงาม <laughs> ไม่เจ้าเว้ย อ่า ล็อกฝั่งเดียวกันได้ไหม อ่า ล็อกไม่ได้นะฮะ ล็อกฝั่งเดียวกันไม่ได้ โอเค ก็ปลอดภัยครับ กันการยิงพลาด อาจจะไปโดนเพื่อน โอเค วนกลับมาอีกรอบไหน เอส พี เอ อยู่มุมตรงนั้น เอส พี เอ ที่อยู่ตรงนั้นมันจะเป็นเนินพอดีนะ เรามาเทสดูความแม่นยำหน่อยแล้วกัน นี่ฮะ เราจะเห็นแค่ตรงนี้ เนี่ยตอนล็อกเห็นไหมฮะ จุดสีเขียวๆ แล้วเราก็กดเลขห้าฟึบ เนี่ยเรา เราเห็นแค่ป้อมที่โผล่ออกมา โอ้โห ยิงโดนอะ คือจรวดมันจะวิ่งขึ้นแล้วก็พุ่งลง <laughs> อ่าไหน ลองมายิงเครื่องบินกันดูหน่อย ล็อก แล้วก็ยิง ตอนบินเลี้ยวเลยนะฮะ โอเค ไม่โดน อ่า เราจะได้เห็นแล้วนะครับ คือถ้ายิงเครื่องบินตอนเลี้ยวนะครับ จะยิงค่อนข้างลำบาก แล้วถ้ายิงตอนกำลังบินตรงๆล่ะ แต่เมื่อกี้ก็เกือบโดนแล้วนะ อ่ะ เครื่องบินเขาเลี้ยวอยู่ โอเค เอาใหม่ นิ่งๆ อย่างนั้นแหละ แล้วก็ล็อก เรียบร้อย โอ้ดีที่ตรงเกินไป <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ชุบ อ่ะ แล้วก็หันหน้าอย่างนี้ ล็อกไว้แล้วก็เปลี่ยนมามุมมองแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ยิง <laughs> จรวดวิ่งไปหาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอเค ยิงเครื่องบินได้นะ แต่อาจจะลำบากหน่อย ไปเล่นจริงๆ เครื่องบินเขาคงไม่ได้บินนิ่งๆ มาให้เรายิงอย่างแน่นอนนะ อาจจะต้องใช้ทีเผลอ โอเค ล็อก ชุบ ยิง โอ้โห เรียบร้อยฮะ อ่ะเกิดได้แล้วฮะ ไหนขอลองดูหน่อย เอ เอ็ม จี หกสิบห้า เอ นะครับผม สี่ลูก Falcon กดห้าเพื่อล็อก อ่ะ แล้วก็ยิงออกไปครับ โอ้โห แหลกสลาย โอ้ย เสียงปืนใหม่ด้วยฮะ โอเค เอส พี เอ จะตกงานไหมนี่ เอาตรงนี้ เอบาม ล็อกเป้าหมายยิง หลบอยู่หลังสโมกก็โดนฮะ โอ้โห โอ้กระสุน เสียงปืนใหม่ น่าจะมิก อ๋อ เอฟ สอง โอเค ปืน ยี่สิบมิลลิเมตร โอ้ เรียบร้อย เอ้า เชอริแดน บินออกมา ดูเหมือน frame rate จะค่อนข้าง drop เลยนะฮะ ด่านใหม่ อาจจะเป็นเพราะซากรถที่เหมือนจะกลับมาอีกแล้วนะฮะ ทำให้กินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างสูงเลยโอเค ยิงไป ฟาลคอนฮะ โอ้นั้นตายแล้ว เพื่อนเรายิงตาย เชอร์แมน โห แต่แบบยิงได้ค่อนข้างไกลเลยนะ เอส พี เอ ที่แบบ นี่ไง เกือบผ่าตาย <laughs> คือไม่จำเป็นต้องเข้าใกล้ขนาดนั้นก็ได้เลยนะ อ๋อนี่ไง ฟาลคอน ยิง อ๋อนี้ ถ้าบินอยู่ในระยะที่ใกล้เกินนะครับจรวดมันจะพุ่งพุ่งไม่โดนอะนะ ต้อง รักษาระยะดีๆ โอเค เพราะเมื่อกี้จรวดมันกดหัวแล้วมันเลยไป เครื่องบินเราก็บินเร็วด้วยล่ะ เดี๋ยววนกลับไปใหม่อีกรอบเหลืออยู่หนึ่งลูก โอเคผ่อนความเร็ว ฟาลคอนตาย มีใครเกิดได้ไหม อ่ะเครื่องบิน ล็อกเครื่องบิน <laughs> มีฟาลคอนอีกคัน เสียงปืนใหม่ โอ้โหรถตรงนู้น โอเค exit อ่าเรียบร้อยฮะชนะไป โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะผมเอออย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้คืออยู่ในเซิร์ฟ test อยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับผมแต่ก็เท่าที่เล่นมาก็โอ้โหใช้ได้เลยนะครับผมไม่รู้ เอส พี เอ จะงานตกไหมโดยเฉพาะพวก เอส พี เอ ที่เป็นปืน autocannon นะครับระยะยิงมันอยู่ หก กิโลเลยนะครับก็บินเลี่ยงๆห่างๆแล้วก็หาเป้าหมายยิงในระยะ หก กิโลเมตรแล้วก็บินถอยออกไปอะไรแบบนี้ได้สบายๆโอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก็ได้นะครับผมถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ